ฝันจักหน่อยเนี่ยบ่ได้บ่ ฝันให้ผมจักหน่อยเนี่ย ฝันว่าจังใดเมื่อคืน
ฝันว่าไปป่าไปดง บ่ได้เลขได้เบอร์อีหยัง ฝันเข้าป่าเข้าดง
ฝันว่าเข้าป่าเข้าดง
คันฝันได้เลขนี่มันสิฝันอยู่ 3 มื้อ
อ๋อ คุณแม่ลานบอกว่าถ้าฝันได้เลขมันจะฝันอยู่ 3 วันนะครับท่านผู้ชม ฝันอยู่ 3 วัน
ฝันอยู่ 3 มื้อ
ฝันอยู่ 3 วัน
ฝันบ่ได้หยังเลย
งวดที่แล้วนี่ฝันได้ตัวไหนนะที่บอกผมเมื่อนั้น
628
628 ตรงๆ เลย แต่ว่างวดนี้
คู่เดียว
งวดนี้แม่ลานยังไม่ฝันนะครับ แม่ลาน
ไม่ได้เลขสักตัวเลย
ไม่ได้เลขสักตัวนะครับ บอกบ้านเฮาก็ได้ครับ บอกบ้านเฮาก็ได้ ยังไม่ได้เลขสักตัวเลยนะครับ
มันนี่บ่ได้เลยเหรอ
เอา ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้เลข เดี๋ยวเราไปตามนะ เห็น คุณแม่ลานนะครับ คุณแม่ลานนะครับ ก็วันนี้ผมเดินทางมานะครับ เห็นบอกคุณแม่ลานบอกว่ามีคุณยายนะครับ คุณยายเช้งนะครับ
ยายเท้ง
ไป ยายเท้ง เออ ยายเท้ง ยายเช้งอะไรนั่นแหละครับ คุณแม่เช้ง คุณแม่เท้งอะไรนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราจะไปตามตัวเลขกันนะครับ ก็หวังว่านะครับ ตัวเลขที่ได้นั้นนะครับ จะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ ผมย้ำนะครับ ตัวเลขที่ผมหามานะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ จะให้ทุกท่านนะครับ ก็โปรดดูนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูมาหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ช่องนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ไม่ใช่ว่าดูตัวเลขจากผมไปแล้วก็นำไปซื้อนะครับ ผมก็บอกตั้งแต่ทีแรกนะครับ สำหรับเลขนะครับ ไม่ว่าจะเลขอาจารย์ม้วนหรือเลขอาจารย์ดัง ๆ อาจารย์เด็ด ๆ อะไรก็ไปคำนวณเอาทุกสูตรทุกตัวนะครับ นำมานะครับ ก่อนที่จะมาตัดสินใจ การลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ วันนี้ก็แม่ลานยังไม่ได้นะครับ แม่ลานปกติฝันแม่นมากนะครับ แต่แม่ลานบอกว่าคุณแม่เช้ง คุณแม่เช้งอีหยังเพิ่นนี่แหละครับ โอ้ เว้าไปเว้ามากก็ตกภาษาอีสานบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องนะ เดี๋ยวเราไปตามเกาะติดตัวเลขของคุณแม่เช้งนะครับ ว่าได้มาตัวไหนนะครับ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูกัน แม่เช้งบ่ แม่เช้งบ่
เออ แม่เช้ง
แม่เช้ง แม่เช้งได้เลขแล้ว ใส่เนาะ แม่เช้งเฮียนใส่อยู่ทางนี้บ่ครับ ในเฮียนนี่บ่
เออ หันพุ่น หัน หัน อยู่สวนผัก
แม่เช้ง แม่เช้ง เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ
หัน หัน อยู่สวนผัก ย่างเข้าไป มันย่างไป ย่างไปเรื่อยๆ
สวนผักเนาะครับผม
มีหนทางย่างเข้าไปเลาะเฮียนนั่นล่ะ
อ๋อ เอา ผมนี่ตามให้ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนี่ <laughs> ฮะ ไส อุ้ย เขาข้างหลังนี่แหละครับ <laughs> หาทางเขาบ่ได้ โอ้ย อันนี้ผงชูรสตัวนี้ พาสวนจับเลยบ่ครับ โอ้ย เสียงผู้ใดเนาะ ทางใดเนาะนี่
มันเป็นบ่ มันเป็นเพลี้ยน่ะ
โอ้ เป็นเพลี้ยเป็นบ่ครับ
อันนั้นบัก อันนั้นมันเป็นเพลี้ย ฉีดยาแล้วมันก็บ่ลงไหม โคลิโดน
อู้ อย่าฉีดยาครับ ใส่ไอ้อิหยังเขาเอิ้นว่าน้ำมงน้ำหมัก
น้ำหมักบ้านก็คือเก่านี่ เป็นตะโกตาดาดก็เอาใส่อยู่
โอ้โห เป็นไงครับ อยู่บ้านเฮานี่ก็เป็นตามีความสุขแต่ปลูกผักปลูกนี่นี่
พูน ถ่ายเอาแน่พุ่นลูก
โอ้
ถ่ายเอาไปขยายแน่พุ่น บ่อึดอีหยังก็ได้สิมี
ได้ยินข่าวว่าได้อิหยังดีๆ มา
ได้อยู่
ได้อยู่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
ได้อีหยัง
ห้ามแพร่ขายเด้ มันเพิ่นสิบ่ซื้อ หลานเขย
<laughs> โอ้ ไปบ่อนใดก็มีแต่หลานเขย มีแต่ลูกเขยเนาะครับ หลายคักเนาะ สิเอาผู้ใดเนาะบัดทีนี้ โอ้
แม่ได้มาอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ว่าเลขดอก
ฮะ
เพิ่นบ่ว่าเลข แต่ว่า
เพิ่นบ่ว่าเลข
เพิ่นบ่ให้ว่าเลข
อ๋อ เพิ่น อ๋อ ก็คือว่าไม่ให้บอกว่าเลขว่าเป็นอิหยัง เพิ่นบ่ให้ว่าเป็นอิหยัง
เพิ่นว่าบ่แม่นเลขเด้อนี่ เพิ่น
อ๋อ บ่แม่นว่าเลข
เพิ่น แต่ว่างวดก่อนหลวงตาลาวก็บอกตัวนี้มันสิคิวไปเท่านั้น
อ๋อ เป็นเลขหลวงตา
เลขอันปู่เทพ
ปู่เทพ
แม่ไปอัน ไปงานวันเกิดเพิ่น อายุเพิ่น 59 แต่ว่าหลวงตาช่วงนั้นอายุลาว 55 มันก็ออก 51 น่ะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นก็คิด เพิ่นก็คักคือกันเด้ อย่าเว้าให้เพิ่นฟังเด้อ แต่ว่าเพิ่นปล่อยออกไปได้อยู่ แต่ว่าอย่าให้
อ๋อ ห้ามบอกคนหลาย
ย้านเพิ่นว่า
อ๋อ ย้านเพิ่นว่า เพิ่นบ่ฮู้ดอก บอกผม ผมบ่บอกต่อดอกครับ
ก็นี่แหละ แฮงมาแองมันเรื่องนี้ เพิ่นว่าบ่แม่นเลขนี่ยาย เพิ่นว่า
อ๋อ
อย่าเว้าเรื่องเลขเด้อ เพิ่นว่า
อุ้ย ผมบ่ได้ยินเลย เว้าเสียงดังๆ จักหน่อยหนึ่ง
ถืกอยู่ แม่นความเพิ่นเว้าอยู่
บ่ได้เรื่องเลข เพิ่นบอกเป็นปริศนาบ่
เพิ่นบ่บอกปริศนาดอก อายุเพิ่น เพิ่นให้งวดแม่ 50 ติ เพิ่นให้แม่แบ่ง 50 นำ
อายุ
ใส่กรอบไว้อย่าง อายุเพิ่น 59
59
59
อ๋อ อายุหลวงตา 59
อายุปู่เทพนี่
ปู่เทพ ปู่เทพนี่
เพิ่นเป็นปู่ เพิ่นผู้ใดเฮ็ดหยังเบิ่งหยังก็ไปเบิ่งนำเพิ่น คิ้วคือหยัง
อ๋อ ปู่เทพ
ปู่เทพ
เพิ่นเป็นคนมีชีวิตอยู่แม่นบ่ครับ ปู่เทพ
เอ้ย ก็มีล่ะเนาะ เพิ่นบ่แม่นคนอันนั้นอันนี้แหม บ่แม่นคนสิไปสะโหลสะเหลคน
อ๋อ เพิ่น
แต่เมียเพิ่นยังมานอนนำเนาะ
อ๋อ แต่บ่แม่นพระ บ่แม่นอีหยัง
อ๋อ คันเวลาเพิ่นมาสิงก็เอิ้นเพิ่นปู่ เพิ่นนี่ฮักแม่ใหญ่
อ๋อ
ส่ำเพิ่นเอิ้นป้า นี่บักเพิ่นตานี่เพิ่นก็มาซอยจักว่าเท่าใด นี่ผู้นี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้ถืกบ่หลายดอก สี่ห้าคนบ้านเฮา เพิ่นก็เอาแบ่ง 50 ให้นำ ลางคามัน ลางคาเพิ่นให้เลขนำเด้อ 50 นี่ มันสิมีเลขอยู่ 59 อายุเพิ่นบานก็ 63 แล้วก็สิมาอัน 50 แบ่ง 50 เพิ่นลงยันต์ให้อย่างดี เพิ่นอยู่ในเฮือนเพิ่น สิไปใส่กรอบไว้
อุ้ย ให้ผมไปเบิ่งแหน่ ให้ผมเบิ่งนำแหน่แบ่ง
แน่ นี่จะมาเบิ่ง
เบิ่งแหน่ เบิ่ง
ให้เงินเด้อ
ให้ผมเบิ่งเป็นบุญวาสนาแหน่ อ่ะ เอาคุณแม่เอา เอาคุณยายเอิ้นจั่งใดเนาะ มีแม่เฒ่า มีลูกสาวบ่นี่
เอ้ย ลูกสาวบ่มีดอก หลานสาวตัวนั้น
โอ้ โอเคครับ เพิ่นแหละบุกบ้าน อันนี้แซวเล่นๆ นะครับ อย่าเครียดให้ผมเด้อ ผมเว้าเล่น เพราะม่วนซื่นหัวแซวซื่อๆ เนาะครับ
อยู่นี่ล่ะยายแปลมาให้เพิ่น
เออ
ยาย
เอิ้นยายก็สิว่าเฒ่าโพด
บ่แล้ว บ่ได้ซีเรียสเด้ล่ะ ยายบ่ซีเรียสเด้ล่ะ
อ๋อ คุณยายเนาะ คุณยาย
ก็ยายอยู่ผู้เดียวเนาะ
โอ้ อยู่ผู้เดียวบ่ครับนี่
จ้า
แฟนไปทางไหนครับ แฟน
บ่ แฟนตายโดนแล้ว
อ๋อ แฟนเพิ่นไปสบายแล้วเนาะครับ เป็นสบายแล้ว โอ้ อยู่ผู้เดียวก็บ่เป็นหยังดอกครับ อ๋ออันนี้นะครับ คุณยายเช้งนะครับ บอกว่าได้ตัวเลขมานะครับ ได้ตัวเลขมาจาก ปู่เทพนะครับก็ถ้าเกิดว่าแบบ คุยไปอีกอย่างหนึ่งก็ เป็น ร่างทรงนะครับจะว่าร่างทรงก็ว่าได้นะครับ
อย่าบอกเองเด้ออย่าไปขยายไปถึงเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเนาะ
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ เสื้อก็ยันอย่างดี
โอ้
นี่ล่ะเพิ่นสิลงหยังหมดเดะนี่
อ๋อปู่เทพเพิ่นให้เงินแบ่ง50มาไว้นี่
จ้า กับเสื้อกันหนาวแขนยาว
โอ้
โอ้ย
ในหลวงผูกรัชกาลที่เก้าตัวครับนี่
จ้า นั่นล่ะ
โอ้ยเอาเลขนี่แล้วนี่แต่เป็นผมก็เอาเลขตัวนี้แล้ว960นี่แล้ว
ก็อย่าปากกันได้ไหมกันดึกแล้ว ว่าเดี๋ยวยายบ่แพ้ไผเด้บัดรุ่น
อีย่านเพิ่นด่าว่าติเพิ่นบ่ว่าดอกสิได้เฮ็ดบุญนำกัน
เอ้ย
เดี๋ยวให้ผมเบิ่งก่อนจักหน่อยผมเบิ่งจักหน่อยก่อน
เบิ่งโลดเบิ่งโลด
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ปู่เทพนะครับ เอามาให้คุณแม่เช้งคุณยายเช้งนะครับ วันเกิดเพิ่นเนาะ
จ้า
วันเกิดเพิ่น59ปี59โอ้59ท่านบอกว่าเป็นปริศนานะครับ อันนี้เป็นธนบัตรนะครับแบงค์ละ50บาทนะครับ
เพิ่นสิแจกซุคนล่ะที่ไป
แจกทุกคนคล้ายๆว่าเป็นปริศนาตัวนี้
จ้ะ จ้า เพิ่นสิแจกทุกคนคนไปนำกัน เพิ่นก็ให้แต่คนที่ฮักแก่นล่ะผู้บ่ฮักแก่นเพิ่นก็บ่ให้ไปนะ เพราะว่ายายมันฮักจักเป็นจั่งใดเท่าใดเพิ่นให้ เพิ่นมาแจกซองยายก็เพิ่นไป ใส่ซองไป200เด้คนทำบุญได้นี่บ่แม่นคนธรรมะธัมโมแบบนี้
อ่ะ นี่นะครับเป็น
ยายนี่ล่ะ
ปู่เทพ
จ้ะ
คล้ายๆว่าเป็น ร่างทรงนะครับเป็นร่างนะครับเป็นร่าง
เพิ่นเอาอันนั้น เพิ่นคือเอาลูกแก้วลงน้ำไปสิยายไปจำพรรษาอยู่นำเพิ่น7 ปีพี่ลูกแก้วซ้ำพี่เพิ่นหลุดลงไปนำน้ำขึ้นมาสลบตายหมดเลยยายสวดคืนมาเลย
ครับ
นี่ล่ะว่ามันอันนี้เอง
เอาถ้าท่านใดชอบนะครับ ปริศนา แบงค์50แบงค์50รัชกาลที่9รัชกาลที่9แล้วก็ตีผมก็950เด้อครับ
แล้วแต่
อันนี้มัน960เนาะนี่ตัวเลขนี่
แล้วแต่
โอ้ย
เขาไปกดเงิน
อ่ะขอบคุณคุณ ยายนะครับคุณยายเช้งนะครับสำหรับตัวเลขขอให้มันๆเด้องวดนี้
จ้า จ้า
ให้โชค เดี๋ยวจะไปหลุนอยู่น้ำอยู่จักใบหาลอตเตอรี่ก่อน
จ้า
50 96 960นี่แหละ
ยายว่าสิซื้อแล้วบ่ทันได้ไปซื้ออยู่ เสื้อเพิ่นก็สิเพิ่นสิมีตัวยันใส่เสื้อขาว
เสือ
เสื้อเพิ่นก็ให้
เอ๊ะผมเบิ่งเสือได้บ่ผมอยากเบิ่งยันในเสือไหม
อยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อีกแล้ว
ผมขอเบิ่งเสือเนี่ยผมขอเบิ่งเสือเนี่ย
บ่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  บัดรุ่นจังมาเบิ่งมาได้แล้ว
เบิ่งโลดโอ้ว่าเป็นหยังเอานี่ก็ได้
บัดรุ่นจังมาเบิ่ง
เบิ่งงวดหน้าเดี๋ยวผมมาเบิ่งเสือเด้อบัดนี้
ไปคนละอย่าง จ้า มึงไปเที่ยวเดียวไหล
หนาวบ่อยู่บ้านเฮา
หนาว
หนาวเนาะ
ยายก็อยู่ตามเรื่องยายไปจั่งซั้นล่ะลูกเอ้ย
เออ อยู่จั่งซี้ล่ะครับ บ้านเฮาครับ สิเฒ่าซุคนนั่นล่ะครับ เฒ่าซุคนนั่นล่ะ แม่นบ่ ผมก็สิเฒ่าไปหน้านั่นล่ะ แต่มันสิฮอดบ่ล่ะ
จักแล้ว
ซุมื้อนี้เนาะ
มันยังบ่คือสมัยแต่กี้ เอามาพุ่นหมู่ยายนี่มันทันตำข้าว ตักน้ำแก่น้ำสร้าง มันบ่มีโรงสีคือซุมื้อนี่ ไปสีข้าวบ้านอื่นหาบขอยืมเบิด
<laughs>
สมัยซุมื้อนี่เขาสบาย กินข้าวก็ใส่โรงสี
กินข้าวก็ใส่